สวัสดีครับ วันนี้เรามาชม ข้าวกำลังแตกกอนะครับ อันนี้เป็น CP แปดแปดแปด ของเครือเจริญโภคภัณฑ์ เป็นข้าวเหนียวนะครับ ตอนนี้ได้อายุได้ เจ็ดสิบสอง วัน จะมานับต้นนะครับ ดูว่าการแตกกอเป็นยังไงบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสองต้น โอ้โห ถือว่า แตกกอดีมากเลยนะครับ แตกกอดีมาก กอนี้ใหญ่มากครับ สามสิบสองต้น อายุ เจ็ดสิบสอง วัน CP แปดแปดแปด ถือว่าใช้ได้นะครับ ถือว่าใช้ได้ ก็ใหญ่มาก แบบนี้คือ ไม่ต้อง หว่านหนามากนะครับ ต้องหว่านให้บางๆ พอดีหว่านช้าไปนิดหนึ่ง หว่านเมื่อวันที่เก้า เก้ากรกฎาคม แล้วก็นกมารุมกินเยอะมาก มันเลยไม่ค่อยเกิดเท่าไหร่ เลยตาย แต่ดู กอแล้วก็โอ้โหใช้ได้เลยนะครับ CP แปดแปดแปด คือทาง ซี พี เขาบอกว่า สามารถ ให้ผลผลิตสูงสุดถึง หนึ่งพันสามร้อย กิโลต่อไร่ คราวนี้เราก็ต้องมาติดตามดูว่า มันจะให้ผลผลิต ได้ถึง หนึ่งพันสามร้อย หรือเปล่า ถึงไม่ได้ ถึงจะไม่ถึง หนึ่งพันสามร้อย ก็สักพัน เศษเศษนี้ก็โอ้ดีใจแล้วครับ ดีใจมาก อันนี้เป็นสายพันธุ์นะครับ เป็นสายพันธุ์ข้าวเหนียว ของ ซี พี สามสิบสอง ต้นครับ น่าสนใจมาก ดูนะครับ ไม่ธรรมดา ขอบคุณครับสำหรับการรับชมสวัสดีครับ